นอนไม่หลับหลับไม่สนิท หลับทั้งคืนตื่นมายังเพลีย แก้ง่ายๆ กดจุดนี้ กดจุดที่ตรงกลางข้อแรกนิ้วก้อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย ทำแบบเนี้ยข้างละ 10 ครั้ง ทำเป็นประจำ ทำเวลาไหนก็ได้ แก้อ่อนเพลีย ช่วยหลับสบาย ใครที่หลับทั้งคืนตื่นมายังง่วงเช้ามากระปรี้กระเปร่า นอนไม่หลับหลับไม่สนิท หลับทั้งคืนตื่นมายังเพลีย แก้ง่ายๆ กดจุดนี้ กดจุดที่ตรงกลางข้อแรกนิ้วก้อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย ทำแบบเนี้ยข้างละ 10 ครั้ง ทำเป็นประจำ ทำเวลาไหนก็ได้ แก้อ่อนเพลีย ช่วยหลับสบาย ใครที่หลับทั้งคืนตื่นมายังง่วงเช้ามากระปรี้กระเปร่า นอนไม่หลับหลับไม่สนิท หลับทั้งคืนตื่นมายังเพลีย แก้ง่ายๆ กดจุดนี้ กดจุดที่ตรงกลางข้อแรกนิ้วก้อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย ทำแบบเนี้ยข้างละ 10 ครั้ง ทำเป็นประจำ ทำเวลาไหนก็ได้ แก้อ่อนเพลีย ช่วยหลับสบาย ใครที่หลับทั้งคืนตื่นมายังง่วงเช้ามากระปรี้กระเปร่า นอนไม่หลับหลับไม่สนิท หลับทั้งคืนตื่นมายังเพลีย แก้ง่ายๆ กดจุดนี้ กดจุดที่ตรงกลางข้อแรกนิ้วก้อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย ทำแบบเนี้ยข้างละ 10 ครั้ง ทำเป็นประจำ ทำเวลาไหนก็ได้ แก้อ่อนเพลีย ช่วยหลับสบาย ใครที่หลับทั้งคืนตื่นมายังง่วงเช้ามากระปรี้กระเปร่า นอนไม่หลับหลับไม่สนิท หลับทั้งคืนตื่นมายังเพลีย แก้ง่ายๆ กดจุดนี้ กดจุดที่ตรงกลางข้อแรกนิ้วก้อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย กดนับ 1 2 3 ปล่อย ทำแบบเนี้ยข้างละ 10 ครั้ง ทำเป็นประจำ ทำเวลาไหนก็ได้ แก้อ่อนเพลีย ช่วยหลับสบาย ใครที่หลับทั้งคืนตื่นมายังง่วงเช้ามากระปรี้กระเปร่า